เราก็จะเห็นว่าโทน
ถ่ายเก็บไปเลยนะเดี๋ยวจำไม่ได้ใช่ไหม
สองตัวจะ
นี่ไง
เหมือนกัน
คือสัญญาณมัน จะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงไหนล่ะว่าโทนมันเหมือนกันเท่ากัน
กดไปแล้ว เข้าไปสักนิด ก็ได้ คอมอ่ะ
เอ็น
คอม
เมื่อกี้อันไหนดีสัญญาณ input ที่ ดีๆอ่ะหนึ่งก่อนใช่ไหม
1 2ใช่
เงียบไปแล้วเหรอ
เงียบไปแล้ว แรงหมด
ขึ้นเลย
อ้าว
แต่ว่า
โอเค
ที่โป๊กเล่นเนี่ยที่
น่ะ
ดังคะแนนแบบธรรมดา
select ใช่ไหมฮะ copy
Select copy
เย็นนะ
เอามาไว้นี่เลย
แล้วก็กด copy ช่องที่เราจะไว้อีกทีหนึ่ง
เอามาวางไว้ตรงไหนแล้วกดค้างไว้
พอได้แต่ว่า
วางไว้ที่ไหนกด อะไรนะ pass hole
ไม่ให้ขึ้นแต่ว่าเรามากได้ไหนแรงก็ได้พวกกองตกใจ ไม่มีดังกว่าพวกกองอ่ะ
เดี๋ยวทำ
ก็ดึงออกจากทิ้งนะ เหลือแต่ ดีไอคอเรเซอร์ หมายถึงว่านี่ใช่ไหม การจากมิกเข้าจอเนี่ยมันสองอิสระแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าจะมาลงไอ้ไม่ได้ที่เอาเข้าคอร์สนะแต่ว่ามันมาจากไฟมันจะมีไฟใช่ไหมขึ้นอ่ะขึ้นเองอ่ะ ขึ้นเองเลย อ่า แล้วดอกเขาก็เลยตาม เนี่ย ไม่ใช่เรานะเรามาสร้างระเบิดขึ้นมาเองว่า
แป๊บนึงขอเคลียร์ก่อน
โกงมันอะไรเราทำไม่ได้
ตกไงแล้ววะ
เดี๋ยวเราเปิดผับ จริงๆเราลงนะแต่ว่าดูมันมีที่แล้วคนก็บอกว่า เจ้าที่แสนหนึ่ง คนต่อเดือน แต่ว่าถือว่าสูงอยู่ ลงแล้วคนเดือน2 ล้าน เช่า เมียคน แสน ทำผับที่ห้าง เล่นเยอะ
ตอนนี้ทำโทน EQ ตอนนี้
ๆอีกสักปีอ่ะ พรุ่งนี้ไม่นาน
หายเม็ดนะประมาณนี้ ก็ นี่นะ ก็มาทำไว้ตรงนี้
กดแช่ใช่ไหม
ใช่
แช่แล้วก็ select
เอามาวางไว้ตรงไหนมั่งเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย3 channel นี้จะเหมือนกัน 1 2 เห็นไหม สองที่เราไม่ได้ก๊อปไว้ อันนี้หนึ่งเป็น master ที่เราทำเหมือนไมค์เราทำไมค์ไว้ตัวเดียวใช่ไหม
อืม
ตัวหนึ่งตัวเดียว มาดูตัวที่เราก๊อปปี้ไว้เหมือนกันหมดทุกอย่าง งงไหมฮะ เราอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยเรา
อ๋อคล้ายๆเราทำงานเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ครับ
เราก็ไว้
เหมือนเราว่า มีไมค์10ตัวเนี่ย แต่เราไม่มีเวลาทำเราทำแค่ไมค์ตัวเดียว ถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ
อืม
ไมค์ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ย เราสามารถที่จะทำได้เลย ตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะก๊อปปี้อะไรบ้าง gain จะให้เหมือนกันหมดทุกตัวหรือเปล่า ถ้าเหมือนกันก็กดให้ไฟสว่างขึ้นมา
ให้ไฟขึ้นโอเคเข้าใจ
ทีนี้ถ้าไฟสว่างขึ้นหมายถึงว่าเลือกใช้งาน เหมือนแต่บางตัวบอกว่า เอ้ย gate เราไม่ได้ใช้เนี่ยเอา gate ออกดิ
อ่า
ใช่ไหม bus send เราอย่าเพิ่งส่งเพราะเราไม่รู้ว่าใครต้องการอะไรเท่าไหร่
อืม
แล้วตอนนี้เราก็กดเนี่ย select channel ที่หนึ่งเนี่ยเราก๊อปอะไรมาบ้าง EQ อะไรพวกนี้ใช่ไหมใหม่แล้วก็เรามาวาง ใน channel ที่ต้องการ
อืม
แค่นี้ครับก็เหมือนกันหมดเลย
โอเคโอเคเข้าใจก็คือไมค์หนึ่งตัว จะเซตช่อง
แทนที่จะมานั่งทำให้ครบ
ช่องนี้ไมค์คนนี้คนเดียวร้องเนี่ยเอาเสียงนี้โอเคแล้วจะก๊อปปี้มาไว้เป็น10คนเหมือนกันหมดอย่างนี้ได้หมดโอเคเข้าใจ
ได้ แต่ถ้าร้อง10คนคนละโทนกันก็เราก็ต้องมาทำใหม่
ถูกต้อง
อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้แบบให้แบบรวดเร็ว แค่นั้นแหละครับ
โดยส่วนมากโดยส่วนน้อยที่ใช้ ว่างั้นแหละ
ก็ เวลา setup เวลาน้อยๆก็ใช่
เสียง คนละเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่แบบ input output แต่ละคน
แล้วค่อยคุม
ใช่ไหม
คุมเลย
พอแล้ว ตอนนี้ก่อนเดี๋ยว
ขายได้แล้วใช่ไหม
พอได้แล้วดีกว่าเก่าอ่ะเมื่อกี้เก็บใส่กล่องแล้วไง
เชิญแชร์
ไปไม่เป็น
ก็มาแล้ว
เนี่ยแต่ไม่ได้อาจารย์เจมานี่ก็ ไม่ต้องมาหากินกันหรอกครับพี่น้องครับ
เข้า pod ก็แก้ไข
โอเคเดี๋ยวจะลองไล่ดูขอบคุณครับผม